สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง Sewer Gater กลุ่มตัวละครหลักอีก สาม ตัวที่สร้างสีสันให้กับเกม Resident Evil เจ็ด เป็นอย่างมากเลยครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ Sewer Gater เป็นชื่อรายการที่ประกอบไปด้วย สาม คนนั่นก็คือ ปีเตอร์หรือพีทรับหน้าที่เป็นพิธีกร อังเดรรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ และที่สำคัญเลยครับ ตากล้องจอมอึดของเรา เคลนซี่ครับ ถ้าอ้างอิงเนื้อเรื่องจากในเกมเลยนะครับ Sewer Gater จะเป็นรายการที่คล้ายๆกับล่าท้าผีของบ้านเรานั่นแหละครับ แต่จะเป็นรายการที่ถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งก่อนที่จะมาถ่ายทำที่บ้านของตระกูลเบเกอร์ ก็เคยออกอากาศไปแล้วทั้งหมด สิบหก ตอนนะครับ แต่เนื่องด้วยประสบปัญหาเรื่องงบประมาณและการบันทึกเสียง จึงทำให้รายการไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นัก และจนมาถึงเทปที่ สิบเจ็ด ที่มาถ่ายทำที่บ้านเบเกอร์นี่แหละครับ และได้ตากล้องจอมอึดอย่างเคลนซี่เข้ามาแทนคนเดิม แรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับ Sewer Gater เนี่ยหลายคนก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรายการ Sewer Gater ที่มีอยู่จริง แต่เท่าที่ผมหาข้อมูลดูนะครับ ถ้าเป็นรายการเกี่ยวกับ gator เนี่ย ก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับจระเข้นะครับ ซึ่งรายการ Sewer Gater ที่เกี่ยวกับผีเนี่ยไม่มีเลยนะครับ หรือถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แต่อันนี้ที่แน่นอนเลยครับ Sewer Gater ในเกม Resident Evil ผู้พัฒนาเกมได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Sweet Home ซึ่งเป็นเกมของทาง Capcom เช่นเดียวกันครับ และถูกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และเกม Sweet Home เดียวกันนี้แหละครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับชินจิมิคามิ และโทคุโระฟูจิวาระ ในการให้กำเนิดเกม Resident Evil ภาคแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เนื้อเรื่องของเกม Sweet Home นะครับ เริ่มต้นที่คฤหาสน์แห่งหนึ่ง ซึ่งมีเจ้าของเป็นจิตรกรชื่อดัง และสะสมงานศิลปะมูลค่ามหาศาลจำนวนมากมายไว้ในคฤหาสน์ แต่แล้วอยู่ๆ เจ้าของคฤหาสน์แห่งนี้ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปกว่า สามสิบ ปี ได้มีกลุ่มคน ห้า คนครับ ซึ่งเป็นกลุ่มนักทำสารคดี ต้องการสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ จึงมาถ่ายทำสารคดีที่คฤหาสน์แห่งนี้ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด พร้อมกับวิญญาณของหญิงสาวปริศนาที่ออกมาบอกว่า ใครกล้าเหยียบบ้านข้ามันจะต้องตาย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ บทบาทของ Sewer Gater ใน Resident Evil ภาคที่ เจ็ด มีค่อนข้างน้อยครับ ก็คงเหลือแต่ Clancy นะครับ ที่ยังพอจะมีให้เราลุ้นว่าจะมีบทบาทอีกต่อไปหรือไม่ เอาละครับ ก็เช่นเคยครับผม ฝากเพื่อนๆไป follow Twitch ที่ลิงก์ที่ description ด้วยนะครับ ใครที่อยากติดตามหรือพูดคุย คลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ